คนเราถ้ามีสติสมบูรณ์เนี่ยอะไรมันจะป้องกันหมดเลย ป้องกันภัยพิบัติทั้งปวงทุกข์ทั้งปวงจะไม่เข้ามาครอบงำใจของคนที่มีสติ เนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมะสตินี่คือตัวธรรมะ สมาธินี่ตัวธรรมะที่มีพลังปัญญานี่คือตัวแก้ปัญหา ปัญญานี่คือตัวแก้ปัญหาในชีวิตของเรา ถ้าคนมีปัญญาเนี่ยแก้ปัญหาได้หมดทุกอย่าง ปัญหาร้อยแปดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้ปัญญา แต่จะทำให้ตนเองไม่ตกอยู่ในที่ลำบาก แก้อุปสรรคต่างๆได้ก็คือตัวสติ ตัวสมาธิที่จะเป็นตัวพลังผลักดัน ให้มีอานุภาพ มีกำลังกายกำลังกายกำลังวาจากำลังใจต่อสู้ต่อ อุปสรรคต่างๆจนข้ามพ้นไปได้ด้วยกำลังสมาธิ ปัญญานี่จะเป็นตัว สำเร็จ ตัวสำเร็จผลทุกอย่าง คนมีปัญญานี่สำเร็จผลทุกอย่างไม่ว่า เป็นนักบริหารบ้านเมืองระดับไหนต้องมีปัญญา ถ้ามีปัญญาแล้วสามารถจะบริหาร ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ จะเป็นการศึกษาก็ดีเป็นการครอบครองบ้านเมืองก็ดีการทำงานก็ดีถ้าคนเรานั้นมีปัญญาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมดคือผล ฉะนั้นจึงว่าเราต้องมาศึกษาธรรมะ มาประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าคิดว่าความสุขนี่มีเฉพาะคนรวย หรือจะคิดว่าความทุกข์นี่มีเฉพาะคนเรารวยแล้วเรามีทุกข์ บางคนรวยรู้ว่าตัวเองมีทุกข์ ก็ไม่อยากจะ ก็ไม่อยากจะรวยอย่างนั้น อยากจะมีความสุขบางคนจนรู้ว่าเป็นทุกข์ก็ไม่อยากจะจนคิดว่าจนเท่านั้นคือทุกข์ อ่าเพราะนั้น บางทีความจนนี่กลับเป็นสุขเพราะเราไม่ไม่ห่วงไม่อะไรอะไร ไม่ทะเยอทะยานอะไรก็ ก็ปล่อยวางเป็น ฉะนั้นจะความสุขและทุกข์นั้นไม่อยู่ที่ขึ้นจนและรวยอยู่ขึ้นที่ เราทำใจได้หรือไม่ได้ เรามีปัญญามีสติสมาธิปัญญาจะทำใจเข้าถึงธรรมะได้แค่ไหน ความสุขนั้นอยู่กับคนที่มีปัญญา ที่จะทำใจเป็น ฉะนั้นเราจึงต้องมาฝึกกันไงมาวัดนี่ต้องการ มาฝึกกัน ต้องการมาประพฤติปฏิบัติกัน เราต้องติดตามดูตัวเรา ติดตามดูตัวเราว่าเราเนี่ยสงบ สงบเป็นไหม เออถ้าสงบเป็นเนี่ยเชื่อเลยว่ามีความสุข ถ้าไม่สงบเนี่ยมันจะสุขได้ยังไง ลองไปถามที่คนไม่สงบนี่มีใครมีความสุขที่แท้จริงไหม ไม่มีเลยโยม คนไม่มีความสงบนั้น คนนั้นเนี่ยคนที่ทำจิตตัวเองให้วุ่นวาย เมื่อจิตมันวุ่นวายแล้วมันจะหาความสุขตรงไหน อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากไปโน่นอยากไปนี่ ชอบใจมั่งไม่ชอบใจมั่งวันทั้งค่ำคิดแต่เรื่องวุ่นวาย แล้วจะมีความสุขได้ยังไง ไอ้มีอะไรนั้นมันก็เป็นของเปลือกนอกพอเราไม่ไปจับต้องก็ไม่ใช่ของเรา แต่ที่จริงที่เป็นของเรานั้นคือความสงบสุข ไอ้ตรงนี้สำคัญ เพราะคนเกิดมาในโลกเนี้ย จะไปนิพพานทุกคน จะช้าหรือเร็วกี่ชาติเท่านั้นเอง สวรรค์พอบารมีมากขึ้นเนี่ยก็จะไปเป็นมนุษย์ที่ดี พอบารมีมากนะก็จะเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็พอบารมีมากไปเรื่อยก็จะไปเกิดเป็นเทวดา แล้วก็เป็นพรหม ก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองไปในทางบุญและที่สุดก็มนุษย์ก็จะไปนิพพาน ที่ที่